สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้การแข่งขันสุดยอดความเร็ว ระหว่างยานอวกาศ รอเราอยู่ในหุบเขาแห่งความอันตราย โอ้ดูสิ นั่นสปิ๊ดเจ้ารถแข่ง และนี่คือคู่แข่งทั้งสองของเขา ท่าทางจะเป็นการแข่งขันที่ยากอยู่เหมือนกันนะ สวัสดีสปิ๊ดเป็นยังไงบ้าง พร้อมสำหรับการแข่งขันหรือยัง เยี่ยมเลย แต่ก่อนอื่นไปโรงจอดรถกันก่อนเถอะ ดูสิ นี่ร็อบ ช่างเครื่องยนต์ เป็นยังไงบ้างร็อบ อยากจะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับสปิ๊ดไหม เริ่มจากการถอดล้อออก และนำพื้นวัสดุอย่างหนาใส่ไปข้างใต้ตัวรถ จะได้ช่วยเธอบินได้ เพิ่มเครื่องยนต์ไปข้างหน้าสองตัว แล้วก็ใบพัดขนาดใหญ่ไว้ข้างหลัง และสุดท้ายคือ Turbo Boost ตอนนี้ สปิ๊ด ก็พร้อมสำหรับการแข่งขันแล้ว ผู้เข้าแข่งขันทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปที่เส้นเริ่มต้น และนี่คือสนามแข่ง การแข่งขันครั้งนี้จะต้องสนุกมากแน่ๆ สามผู้เข้าแข่งขันอยู่ประจำที่แล้ว รอสัญญาณออกตัวเท่านั้น สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ออกตัวกันไปแล้ว สปิ๊ดออกตัวช้ากว่าคนอื่น แต่เขากำลังตามขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ยานอวกาศสีเหลืองกำลังนำอยู่ แต่ผู้เข้าแข่งขันอีกสองคนก็อยู่ไม่ไกลนะ พวกเขามาถึงหน้าผาแล้ว ระวังทางแคบ โอ้โห เกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างสปิ๊ดกับยานอวกาศสีฟ้า ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถผ่านหน้าผาไปได้ สองผู้เข้าแข่งขันสุดท้ายของเรากำลังแข่งกันผ่านถ้ำแคบ ระวังหินนะ และนี่คือช่วงสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว ด่านอุโมงค์มืด ผู้เข้าแข่งขันสีเหลืองถลาเข้าไปในอุโมงค์ ตามมาติดๆด้วยสปิ๊ด พวกเขาใกล้กันเหลือเกิน สปิ๊ดกำลังตามทันแล้ว และเขาออกมาก่อน เส้นชัยอยู่ใกล้แล้ว เขาจะสามารถครองตำแหน่งไว้จนจบได้หรือไม่ แล้วสปิ๊ดก็เข้าเส้นชัยก่อน คันสีแดงทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในการแข่งขันสุดยอดความเร็วครั้งหน้า อย่าลืม subscribe นะ